สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAM Asset Management พบกับหนิงอีกครั้งที่จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมหนิงพาท่านผู้ชมมาชมทาวน์โฮมไซส์ใหญ่ของเราอีกหนึ่งหลังค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนทำเลศักยภาพค่ะเพราะใกล้กับทางด่วนฉลองรัชแล้วก็ทางพิเศษศรีรัชนั่นเองค่ะ และยังใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์ด่านทับช้างด้วยค่ะ และที่นี่นะคะจะเป็นโครงการไหนไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือโครงการบ้านกลางเมืองพระราม 9 ค่ะ ภายในบ้านนะคะจะเป็นยังไงจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบไหนเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านของเรากันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นไซส์ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเราอยู่กันที่บ้านเลขที่ 98/338 นั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะมีขนาดพื้นที่กว้างมากค่ะ เพราะกว้างถึง 5 เมตรเลยค่ะ และยังสามารถจอดรถด้านในได้ถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่นะคะมีขนาดพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 18 ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 149 ตารางเมตรนั่นเอง ด้านในจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณที่หนิงยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือห้องโถงของชั้น 1 ตัวบ้านนั่นเองค่ะ อันดับแรกที่เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องโล่งๆค่ะ ที่ลูกค้านะคะสามารถออกแบบ built-in ได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการวางชั้นวางทีวี ชั้นวางของหรือวางโซฟาต่างๆนะคะ ซึ่งมีการแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ และในลำดับต่อไปด้านข้างนะคะ ก็คืออีกหนึ่งห้องที่แบ่งสัดส่วนไว้แล้ว สามารถทำเป็นห้องครัว หรือห้องวางของต่างๆก็ได้ค่ะ และภายในชั้นล่างนะคะ ยังมีห้องครัวอีกหนึ่งห้อง ที่มีการทำ built-in ไว้เป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน หรือชั้นวางอุปกรณ์ภายในครัวต่างๆค่ะ ด้านนอกนะคะยังมีพื้นที่ว่างๆค่ะ สามารถทำเป็นห้องซักล้าง หรือจะทำเป็นครัวนอกก็ได้ค่ะ และแน่นอนค่ะ ชั้นล่างนะคะยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่ไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แล้วตอนนี้นะคะดิก็ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 ของตัวบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งชั้น 2 นี้นะคะจะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งบริเวณที่หนิงยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ ที่ลูกค้าสามารถจะทำเป็นห้องนอน หรือจะทำเป็นห้องออฟฟิศใหญ่ ๆ ของบ้านก็ได้ค่ะ ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ มีพื้นที่กว้างมากค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ และมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเปิดรับลมแล้วก็รับอากาศถ่ายเทจากด้านนอกนั่นเองค่ะ ภายในห้องนอนใหญ่ค่ะ ยังมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบครัน และสีสันภายในห้องน้ำก็ลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น 3 กันต่อนะคะ ว่าชั้น 3 จะเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นมาดูชั้น 3 กันต่อเลยค่ะ ซึ่งชั้น 3 นะคะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนั่นเองค่ะ โดยห้องนอนนะคะสามารถทำเป็นห้องนอนของน้องๆหนูๆหรือจะทำห้องไว้รับรองแขก หรือจะ built-in เพิ่มเติมค่ะ ให้เป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ และในชั้น 3 นะคะยังมีห้องน้ำอีก 1 ห้องค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ และที่นี่นะคะพัฒนาโครงการโดยบริษัท AP Thailand ค่ะ ให้ความมั่นใจในเรื่องของโครงสร้างนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านของเราสวยแล้วก็น่าอยู่ใช่ไหมคะที่นี่นะคะมีการจัดวางฟังก์ชันได้อย่างลงตัว ซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสังคมที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนอกโครงการอีกมากมายเลยค่ะ เช่นด้านหลังของหนิงนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่เป็นระบบเกลืออยู่ในโซน outdoor นั่นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ เรายังมีฟิตเนสนะคะ ที่เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนั่นเองค่ะ พิเศษสุดเลยค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือนะคะ ยังมีห้องหนังสือค่ะ ไว้สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ มาอ่านหนังสือหรือมาพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองค่ะ และมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมทั้งเครื่องเล่นมากมายให้น้องๆนะคะ ได้มาวิ่งเล่นกันค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ พร้อมทั้งกล้อง CCTV อีกด้วยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทรัพย์มือ 2 สภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นนะคะยังมีทรัพย์มือ 2 อีกมากมายเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกัน และอย่าลืมนะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชม หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกับหนิงใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ